คิดคิดค่าตัวได้ไหมเนี่ย
เออว่าค่าตัวรัดแพงด้วยนะเนี่ย
คิดค่าตัว
ค่าตัวรัดไม่ธรรมดา
ตัดออกตัดออก
ลักกี้หยุด
ตัวเท่าล็อกกี้แล้ว
ตอนนี้เราย้ายจากสวนที่โคกน้อยนะคะ มาที่สวนวังไผ่นะคะ เป็น อี พี สองนะ เป็นวันเดียวกัน แต่ว่าเราถ่ายกันคนละช่วงเวลานะคะ เดี๋ยว เนี่ย ตอนนี้เราอยู่ที่สวนวังไผ่อ่าเป็นสวนของ ลูกค้า เป็นลูกค้าปีที่สองที่อยู่กับเรานะคะ แต่เป็นทำกึ่งเกษตรอินทรีย์กับเคมี ลำไยแปลงนี้อ่าน้องดูแลดีมากนะคะ เพราะว่า น้องแบบใส่ใจรายละเอียดทุกอย่างเลย โอ้เนี่ยตรงเนี้ยลูกเริ่มใหญ่แล้วใช่ไหมเนี่ยลงไปฝั่งนี้
ใช่
ที่ไม่ใหญ่ก็มีอยู่ข้างบน
เนี่ยแต่อันเนี้ยอันเนี้ยเขาแบบใส่กล่อง ดกมากอ่ะ
พวงนึงกี่เม็ดวะเนี่ย
มันต้องเอาออกอีกไหมพี่
ถ้ามันเอาออกตอนนี้มัน
ไม่ทันแล้วใช่ไหม
ไม่น่าจะทัน เดี๋ยวมันจะเกิดแผล
ใช่เดี๋ยวมันจะเป็นแผลพอมันเป็นแผลตามกิ่งตามก้านอ่ะ มันจะเกิดเชื้อรา
เนี่ยแต่มันย้อยลงมาตัวเนี่ยตรงแบบตรงเยอะมาก
เราต้องอะไรแล้วแหละอะไรนะ มัดอ่ะ สำหรับลำไยแปลงนี้นะคะ ปัญหาที่เจอส่วนใหญ่ก็ช่วงแรกเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องไรแดง แต่ว่าเราก็เคลียร์กันมาได้ในระดับหนึ่ง แล้วก็ตอนนี้มีปัญหาเรื่องของ อ่าเพี้ยกับ ราดำนะคะ แต่ว่า เดี๋ยวราดำเนี่ยถ้า ลูกมันขยายเนี่ยราดำมันก็จะร่อนออกนะคะ เพราะว่า ตอนนี้มันก็ยังเล็กๆอยู่ ลูกมันเล็กแล้วความหนาแน่นมันก็จะยังอยู่ แต่ว่าถ้าลูกมันขยายเมื่อไรเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะร่อนออก อันนี้ทุกคนพอจะนึกภาพออกไหมจริงๆอ่ะ อ่าเราไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงให้เข้าใจเนาะ น่าจะเป็นคำที่อธิบายง่ายที่สุดแล้ว <laughs> พอมันขยายขึ้นแล้วเดี๋ยวมันก็ร่อนออก <laughs> อืม ลักษณะใบเนี่ยยังเหลืองอยู่นะคะ คือขาดสารอาหารด้วย แล้วก็ไรแดงลงด้วย แต่ว่าตอนเนี้ยที่เราไม่ห่วงเลยก็คือใบ ใบค่อนข้างจะใหญ่นะคะ ใบใหญ่มากเลย แต่ว่ามันก็มีปัญหาเรื่องไรแดงนี่แหละ ที่เรายังแก้ไม่หายกันเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากนะคะ มันก็ไม่ได้แย่นะสำหรับปีเนี้ย แล้วอากาศมันก็ร้อนมากทำให้ไรแดงเนี่ยระบาดได้เร็วนะคะ อย่างสมมุติว่าวันไหนที่ลมแรงๆเนี่ย วันนั้นน่ะไรแดงจะระบาดมากกว่าปกติเลย เพราะว่ามันก็จะพัดจากแปลงนั้นบ้าง แปลงนี้บ้างมาลงที่แปลงเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทางที่ดีเนี่ย เราอาจจะฉีดยาไรเนี่ยสลับกับยาฆ่าแมลงตัวอื่นนะคะ เพื่อป้องกันปัญหาตรง ตรงนี้ไว้นะคะ อือฮึ ดกมาก ต้องทำแบบกึ่งอินทรีย์กึ่งเคมี นี่เพี้ยนะคะ แต่ว่าไม่มีแล้ว ตายแล้ว ตายหมดแล้ว เหลือแค่รอให้มันร่อนออกอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้ ดูอย่างต้นนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมเหลืองโทรมมาก แต่ว่ายังดกมาก คือมันยังประคองต้นได้นะคะ เห็นไหม เอ้ย ประคองลูกได้ ขอโทษทีค่ะ ประคองลูกได้ แต่ว่าลูกมันก็จะเล็ก นี่นี่ราดำ นี่ อันนี้คือจะให้เห็นชัดๆเลยว่าราดำนะคะ เป็นแบบนี้นะ แต่ทุกคนเห็นไหมว่ามันมี อ่าเนี่ย เห็น เห็นเปลือกข้างในแล้ว คือมันเริ่มร่อนออกนะคะ แต่ว่าตอนนี้ลูกมันยังเล็กอยู่ เดี๋ยวถ้าลูกมันขยาย เหมือนคิดง่ายๆว่าเวลาที่เราใส่เสื้อผ้าเล็กๆ แต่ว่าตัวเราเนี่ยใหญ่ แล้วตะเข็บมันปริออก ทุกอย่างมันจะแตกออกประมาณนั้นนะคะ เนี่ยเดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็นแบบนั้น แต่อันนี้มันก็ส่วนน้อยนะ ถ้าเทียบกับทั้งหมดของแปลงนะคะ ไม่ ไม่ได้เยอะนะ มันก็จะมีแค่บางส่วน แต่ตรงส่วนนี้มันก็จะโตช้าหน่อย เพราะว่าน้ำอ่ะ แรงดันมาไม่พอ จริงๆมันเคยแรงกว่านี้ที่น้องเขาบอกอะ แต่มาปีนี้ไม่รู้ว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้น น้องเขาก็พยายามรื้อท่อรื้ออะไรดูนะคะ แต่ว่าแรงดันก็ยังมาไม่ถึงนี่ ลูกก็เลยค่อนข้างจะไม่โต มีปัญหานิดหน่อย แต่ว่าน้องเขาก็โอเค เพราะว่าน้องเขาเข้าใจปัญหา น้องเขาก็พยายามจะแก้ไขนะคะเนี่ย เห็นไหม ตรงไหนที่ว่าไม่มีปัญหาก็ค่อนข้างจะโอเค ลูกก็สวยดี เรื่องของเพลี้ยเนี่ยมันก็จะเป็นปกติสำหรับลำไยช่วงเป็นลูกนะคะ เราก็ต้องป้องกันไว้เนิ่นๆ แต่อันเนี้ยที่น้องเขาป้องกันได้แค่นี้เพราะว่ามันมีลายอ่าลายแดงอ่ะเยอะ เราก็เลยต้องไปเน้นตรงลายแดงก่อน อันนี้รู้สึกว่าจะพูดผิดพูดถูกเยอะมากลิ้นพันกัน เหนื่อย อากาศแรงมากที่นี่ร้อนสุดๆเลย นี่ดกนะคะเนี่ยเห็นไหม ดกมาก ตอนนี้น้องก็ขึ้นน้ำนะคะ ให้น้ำด้วย
ถ้ามันต้องรอถ้าตัดเสร็จแล้วไอ้ตัวมันไอ้ปุ๋ยชีวภาพไอ้สีเทาๆอ่ะที่มันไม่ใช่อินทรีย์มันต้องทำอินทรีย์ถ้าใส่อินทรีย์ไปมันเค็มปีแน่เลยเน้นเน้นเป็นชีวภาพ ชีวภาพชีวภาพพวกไอ้ตัวตัวท้ายก็จะขยายลูกขึ้น
สงสัยเลยเดี๋ยวต้องรอบหน้าต้องทำใหม่
เหมือนเดิม จุลินทรีย์มันช่วยตัวทำละลายให้มันผสมกันให้มันเนียนขึ้นครับถ้าทำอย่างนั้นได้มันดีแต่ทีเนี้ยบางทีเรากลัวมันเค็ม
มันแรงนะแต่พอแบบพอมาเปิดไอ้เนี้ยแม่งดันไม่แรงเลยน้ำแม่งแบบไม่พอ
อันนี้ก็ปกติอาบน้ำมันเดียวสิบวันฉีด
ใช่
เหลือปุ๋ยครับปุ๋ยเพิ่งจะใส่ไปล่าสุดเอง
เนี่ยอันเนี้ยแบบพอแบ่งครึ่งปุ๊บก็ค่อยแรงหน่อยแต่ถ้าเปิดหมดเลยทั้งสองฝั่งไม่แรง
ระบบน้ำโคตรอัตโนมัติอะแค่หมุน ชิลมากเลยอะดูดิ โอ้โห ถ้าเป็นของที่บ้านเราเป็นไงเกตดูแหละรอพักนึงอะกว่าจะขึ้นมาแล้วก็หมุนหัวสปริงเกอร์แบบกว่าจะหมุน
อันนี้ส่วนเล็กไงส่วนใหญ่เขาไอ้นี่ต้องเปิดเมนไล่สายสร้างไปทีละเส้นทีละเส้น
ทีละนิดทีละนิด อากาศร้อนหน้านอนอยู่ใต้ต้นลำไยแล้วตอนเนี้ยล็อกกี้มาเข้ากล้องสิ
ส่วนนี้มันเล็กเล็กเล็ก
เหนื่อยยังล็อกกี้
และข้างบนมันแห้งแล้วอ่ะ
ล็อกกี้
ผมต้องอัดน้ำเพิ่ม
ล็อกกี้ไปเล่นน้ำ โอ้โห หิวน้ำ
ถ้ามันไม่ร่วงแสดงว่ามันไม่ได้ เดี๋ยว เป็นคนที่แบกไม่ไหว
เป็นไงกันบ้างคะสำหรับคลิปวันนี้ ก็ <laughs> ตอนนี้แดดออกอีกแล้วร้อนมากเลย เดี๋ยวเราลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจร้านส่งเสริมเกษตร แล้วก็ Facebook ออยส่งเสริมเกษตรไทรงามด้วยนะคะ บ๊ายบาย